นี่ครับ ก็ ใส่เสาไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ สอดเข้าไปแล้วก็ ให้ประมาณถึงโค้งโค้งตรงนี้นะครับ แล้วก็หยุดไว้ก่อนครับ พอพักไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ไปใส่เสา อีกมุมหนึ่งนะครับ นะตัวนี้มันจะไม่เหมือน K2 Fortress ครับ มาถึงตรงงอๆก็หยุดพักไว้ก่อนครับ แล้วใส่ที่เหลือให้ครบ แล้วก็มาเสียบตรงรูนี้เลยครับ อย่างนี้นะครับ เสียบไปเลยครับ ข้างนี้ด้วยครับ ข้างเอาซะว่าเสียบด้านหลังก่อนก็ได้นะครับ เสียบไปเลยครับ เนี่ยเสียบ ให้เข้ารูแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะยกด้านหน้าขึ้น ยกทีละข้างก็ได้ครับ ถ้ากางคนเดียวมันจะยากนิดนึงครับ เพราะไม่ค่อยมีคนเชื่อจับ เดี๋ยวแต่ว่ากางได้ครับ นี่ครับยกแล้วก็ค่อยๆลูดแบบนี้นะครับ ลูดไปเรื่อยๆ แล้วก็มาถึงตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่ไปเลยในรู เหมือนเดิม ใส่สองรูนะครับ ตรงกาวชีสด้วย แค่นั้นแหละครับ แล้วก็ใส่แป๊กตรงนี้ก่อนเลยครับ เราเว้นตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ไว้ใส่พวกเสาเทเลสข้างหน้า เสร็จแล้วก็ไปทำฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับ นี่ก็รูด ตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่รูเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ก็ใส่ตรงนี้ไป เว้นอันนี้ไว้ก่อนครับ แล้วก็ใส่อย่างนี้ ฮะ เรียบร้อยครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูขนาดภายในว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนครับ จะได้ไม่เลอะข้างใน นี่ครับ อันนี้ก็คือ ซิปนะครับ เป็นซิปรูดตัวดี ของ K2 เป็นซิปสองชั้นนะครับ เป็นมุ้งเหมือนกับเป็นมุ้งด้วยข้างใน ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ มันเป็นสองชั้น จะเป็นมุ้งอยู่ด้วย มุ้งเป็นด้านนอกนะครับ ด้านในจะเป็นแบบ ทึบๆนิดหน่อย ตัวนี้ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ฮะเข้ามาดูภายในได้เลยครับ ภายในก็จะมีอะไรบ้างก็จะมีที่แขวน พวกโคมไฟอะไรต่างๆ ส่วนครึ่งหนึ่งตรงนี้จะเป็นมุ้งหมดเลยนะครับ มุ้ง ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าแบบบางๆโปร่งแสงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ได้กันน้ำนะครับ กันน้ำเฉพาะตัวพื้นด้านล่างนี้นะครับ ตัวนี้ครับเห็นเขาบอกว่า หกพัน มิลใช่น่าจะใช่นะครับ เนี่ยด้านนี้ก็จะเป็นมุ้งเหมือนกันครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับเปิด เอาเฉพาะด้านเดียวนะครับ นี่ฮะเป็นมุ้งมันจะมีซิปสองอันนะครับต้องดูดีๆ อันนี้ซิปใหญ่ก็คืออยู่ด้านบนนะครับก็คือเปิดทั้งสองบาน ส่วนซิปที่อยู่ด้านล่าง แบบนี้นะครับ จะเปิด เฉพาะผ้าด้านในนะครับให้เป็นมุ้งแบบนี้นะครับ ครับ แล้วก็จะม้วนได้ครับ จริงๆแล้วม้วนได้ทั้ง สองด้านเลยครับ นี่ม้วนได้สองด้าน จะม้วนจริงๆจะเอาอันนี้มาม้วนด้วยก็ได้นะครับแต่อันนี้ม้วนให้ดูด้านเดียว ก็จะมีตัวเก็บ แบบนี้นะครับตัวเก็บ เอาไว้เก็บพัน ไว้เฉยๆเท่านั้นนะครับไม่มีอะไร นี่ก็แค่นี้ครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นมุ้งโปร่งใส ส่วน ด้านด้านใน จะมีแบบนี้ที่เอาไว้เก็บของนะครับ สี่มุม หนึ่งสองสามสี่มีครบเลยครับเอา โทรศัพท์วางไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ วางได้พอดี โอเคครับเดี๋ยวมาดู กางดูกันต่อไปนะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาใส่เดี๋ยวมาใส่เสาเทเลสนะครับ เป็นสีจะมีอันเดียวครับของ K2 Stealth นะครับมันจะมีสี เงินนะครับเสาเทเลสส่วนสีดำจะเป็นโครงเต็นท์ทั้งหมดนะครับ ก็ประกอบไปให้หมดเลยครับ ก็ กางคนเดียวได้ครับ ก็มาด้านนี้นะครับ ก็มาทิ่มกับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีตาไก่อยู่นะครับ ตัวนี้ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็วางไว้ แล้วตัวนี้ก็ ล็อกกับอันนี้ไว้นะครับ อันนี้ก็วางไว้ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวไปทับอีกด้านหนึ่งก่อน ใส่เสาเซเลสนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ใส่ตาไก่ ตรงนี้ เนี่ยฮะ แค่นี้ครับ อันนี้ก็ล็อกไว้ นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวต้องยึดสมอด้วยครับ ไม่ยึดไม่ได้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ปิดตะบุงไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมาคุมไฟชีตของเต็นท์นะครับ เป็น K2 Stealth ด้านหลังจะมีซิป ด้านเดียวนะครับ เป็นซิปแบบ เหมือนหางมันนะครับ ส่วนด้านหน้าจะมีซิปสองฝั่งนะครับ นะครับ ผมเกี่ยวด้านหลังไว้ก่อนนะครับ ถ้าสำหรับคุณคนเดียว เพราะถ้าลมมันแรงปุ๊บมันจะพัดออกหายหมดเลยครับ แล้วผมก็จะไล่ มาแบบนี้นะครับ แล้วก็ยึดตัวนี้ไว้ก่อนเลยครับ นะครับอันแรก ล็อกกริปเลยครับ เพื่อป้องกันการตีย้อนกลับ ล็อกกริป ล็อกไว้ได้สี่ด้านเลยนะครับ นี่ล็อกแล้วนะครับ นี่ก็ล็อกไปด้วยเลยครับ ล็อกกริปแบบนี้ให้ได้ทั้งสี่ด้าน ก็จบแล้วครับ ลมจะได้ไม่ตีครับ เสร็จแล้วก็ไขคุม terrace นะครับ terrace ด้านหน้า จะมีซิปสองฝั่งนะครับ พอจัด terrace ด้านหน้าแล้วครับ ก็ค่อยๆจัดทรงนะครับ ก็คือค่อยๆดึงขึ้นมา อันนี้ถ้าติดยากหน่อยก็ค่อยๆดูซิปออกนะครับ ดูซิปก็มันจะได้ทำให้จัดทรงง่าย ก็เดี๋ยวไปรูดอีกข้างหนึ่งก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆดึงมาให้เข้าทรงนะครับ แล้วเดี๋ยวมาติดตัว คลุมไฟชีทที่เป็นตัวที่กันสาด เอาไว้ผูกกับไอตัวที่ฟุตปรินท์นะครับ ตัวข้างล่าง ตรงกาวชีท ทำทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆจัดทรงไป อีกข้างนึงด้วยครับ ผูกอีกข้างนึงด้วย แล้วก็ดึงมา ผูกกับตัวกาวชีตข้างหน้านะครับ มันจะพอดีครับ ถ้าไม่มีกาวชีตจะกะยากหน่อย เสร็จแล้วก็เดี๋ยว มาผูกเชือกที่อยู่ด้านในเต็นท์นะครับ นี่ครับเชือก จัดเข้ารูปแล้วก็ผูกเลยครับ ด้านในเชือกก็เริ่มจาก ตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับตัวนี้ ผูกเลยครับ ผูกเงื่อนที่มัน เหมือนผูกเชือกรองเท้านะครับ จะได้ถอดง่ายๆครับ ส่วน ด้านนี้ก็จะเป็น ตีนตุ๊กแกนะครับ ประมาณนี้ครับ ด้านบนก็เป็นตีนตุ๊กแก นะครับมันจะเริ่มมืดแล้วนะครับ จัดทรงเต็นท์ให้มันตามรอยตะเข็บของ ตัวไฟชีตด้านนอกนะครับทรงไอตัว ไอพวก เสาเทเลสนะครับ มันจะได้พอดีนะครับ อย่าลืมตัวนี้ด้วยนะครับ จริงมันต้องผูกตัวนี้ด้วยครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันครับก็มีเหมือนกันครับ ต้องผูก ทรงมันจะได้นะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ นะครับมันจะได้พื้นที่ กว้างกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะปิด ไว้นะครับ ให้เป็นรูปทรง แล้วก็จะล็อกของไว้กับอันนี้อีกอันหนึ่ง เรียบร้อยแล้วก็จะมีตอกสมอตรง นี้ด้วยครับ เนี่ยก็ดึงมาแบบนี้นะครับ ดึงมาเส้นเดียวพอครับ เพื่อความตึงนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็เปิด แค่นี้ครับแล้วก็ตัวนี้ก็เปิด นี่ครับไฟชีตเสร็จแล้วครับเรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยว ขอจบรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบ ให้ชมอีกทีครับในเมื่อกาง ไฟชีตครบทุกอันแล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับ